และวันนี้จะเป็นวันที่จะพาเขาอะไปลอง playgroup ก่อนคุณพ่อไปดูว่าพี
อือหือ
เจ จะเป็นยังไง จะมาจะมีสมาธิจะร่าเริงจะจดจ่อจะชอบโรงเรียนไหม
ภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะครับ
ปังเชี่ย บัวลอย
คุมเข่าเขาเนี่ย
คุมขัง
เนี่ย
ข้างๆอ๋อ
คุมไว้หนึ่ง
คลาสเดิมคือจับแค่นี้แล้วเขาก็ไม่ไป
ใช่ อันเนี้ย แล้วเราก็ดันเนี่ยกดเข่าเขา
อ๋อ อ่าวันนี้นะคะทุกคนคอยเอ่ออัปเดตพัฒนาการของลูกแล้วก็สิ่งที่ พี เจ และน้อง เจเพิร์ลเนี่ยจะต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ กลายเป็นว่าตอนนี้ช่องของเราอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะ พัฒนาการต่างๆของลูกมาอยู่ในคลิปนี้ด้วยเผื่อคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนแวะผ่านมาก็อาจจะได้มานั่งคุยกัน
หวังว่าคลิปบางอย่างอาจจะไปปรับใช้ได้เพราะว่าเราได้ทำการลองผิดลองถูกไปแล้วในบางเรื่อง
แล้ววันนี้จะเป็นวันที่จะพาเขาอะไปวันแรก ไปลอง playgroup ก่อนคุณพ่อไปดูว่าพี
อือหือ
เจ จะเป็นยังไง จะมาจะมีสมาธิจะร่าเริงจะจดจ่อจะชอบโรงเรียนไหม เขาจะชอบโรงเรียนเหมือนที่เราพอไปดูเรารู้สึกชอบไหม ก็เลยกะว่าจะพาลูกไปดูก่อน
อืม
ถ้าลูกโอเค เราก็ค่อยแบบเอ้ย สมัครลงสมัครเรียนว่าไป อืมวันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ากิจกรรมตอนเช้ากว่าจะไปโรงเรียนและถึงโรงเรียนแล้วเป็นยังไง
ขอพูดเต็มเสียง
เจอยากไปโรงเรียนไหมครับ ไปอะ
แกล้งอันนี้คือแกล้ง
อ่ะให้งั้นพี่เจพูดเบาๆอยากไปโรงเรียนไหมคะ <laughs> ทำไมทำไมชอบแกล้งแบบนี้อ่ะ
ถ้า
น้องชายที่รู้อยู
เปลี่ยนเนื้
ทำไม
่
อ
ทำไมมันทั้งทั้ง
น้องชายที่รู้
จากทั้งทั้งไงเป็นน้องชายอ่ะ
อยู่ ลูกชายที่รู้
อ๋อจากน้องจากน้องชายเป็นลูกชายแล้วตอนเนี้ย
อยู่
สาวบางโพสาวบางโพสักเพลงหนึ่ง
ชาวบงคมพูด
แล้ว
ชาวบงคมมันพูด
ปิดท้ายด้วยบัวลอยเลยเอ้า
บัวลอยจะเพื่อนยังสบายใจเร็วเกินไป
โอ้โห
บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยลงไหมอีกก็คำหนึ่ง
โอ้โหเอาบางระจันอีกอันหนึ่ง <laughs> ได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะสวัสดีก่อนสวัสดี สวัสดีครับ มาแล้วจ้า
ทำอะไรนะคะ
เช็คอินตาตี้อินเตอร์เนชั่นแนล สวัสดียังสวัสดีคุณครูยัง นี่ฮาว เช็คโอ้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  อ้าว มีเห่ายังมีเห่าเราซื้อยังมีเห่า เอ่อวันนี้ก็คือพาพีเจมา
มาลองความพร้อม แต่ก็จะมีเด็กๆที่เขาเรียนอยู่แล้วด้วย
อ่าฮะ
เนี่ยเขาเขาจับมือกันไปแล้วเขาจับมือกันไปแล้ว เก่งมาก
ถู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 อ่ะพีเจไปตามหมามีด้วยครับบอกว่าหมามีครับได้เวลาเข้าเรียนแล้วครับ
มันมีแน่นอนเข้าเรียนแล้วครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปครับคุณครูมาแล้วไปเช็คเช็คเช็ค
อย่าให้ลูก ให้ลูกมาตามคืออะไรเนี่ย
ให้ลูกมาตามแม่เหรอ
ใช่
ที่สุดเลยพร้อมเรียนแล้ว พร้อมเรียนที่สุด
พร้อมเรียนมากเชิญค่ะ
小手伸出来了吗？好，坐近一点啊。小手伸出来，陈老师可以说，小手伸出来。哦，嗯，是蜘蛛侠，说谢谢，说谢谢，一二三，
谢谢。
很棒。你好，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 说你好。小朋友太棒了，好，坐下来。哦，这么大，好的，可以。
เอาแกะเลยเหรอลูก
贝特，贝特过来。好，P J 去哭包那里取工作。
ไปหาไปหาเราซื้อแล้วไปรับไปรับค่ะ
转转，对，好，按一按，很棒。二，捏捏，对，三捏。啊，做的很棒。好，四，太棒了。五，嗯，很棒。六，好，往这边挪过来。可以，完成，很棒。好，收工作，收工作。来，看陈老师有什么？要吗？
很棒
贝特快来，贝特。工作台。螃蟹在哪里？螃蟹在哪里？快快找找螃蟹
ภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะครับ
螃蟹。
ผางเจี้ย
有没有找到螃蟹？螃蟹放这里，放这里。好，对了，很棒，很棒。
很棒
哇，维拉很棒，螃蟹放这里。对，OK，那变成青蛙了，
มุดมุดมุดสีแดงมุดสีแดง
ฮึบกระโดดอ้าขา อ้าขา เอาใหม่พร้อมอ้าขา โอเค โอเคอ้าขา
เก่งมาก
โอเค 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 เอ่อหลังจากที่เรียนเสร็จแล้วอะเอ่อจุ๋ยคุยกับคุณครูใหญ่พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลบอกว่าอุ้ยพีเจเป็นคนที่เป็นเด็กที่มีกล้ามเนื้อมัดใหญ่ดีมากเลยนะมันมีกิจกรรมที่เขาแบบต้องกระโดดเข้าวงกลมกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางกระโดดเข้าวงกลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็ทำได้ดีเป็นจังหวะ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้พ่อเขา
ใช่เพราะพ่อเขาพาวิ่งอะเนาะ
พาออกกำลังกายพาไป่ทำ
ใช
activity อะไรนู่นนี่นั่น
เอาต้องชมอันนี้ก็ต้องชมอันนี้ก็ต้องชม่เออ
เอ อพ่อเขาแบบ very good นะ
very good เลย
เอ่อซึ่งซึ่งเอ่อจะบอกว่าการพาลูกไปทำกิจกรรมที่อาจจะเป็น outdoor indoor หรือกิจกรรมอะไรที่ให้เขาได้ปล่อยพลังอ่ะช่วยให้กล้ามเนื้อของเด็กอ่ะแข็งแรงเออ
อืม แล้วเหมือนพี่
คือถ้าเป็นถ้าเป็นแม่แม่จะเป็น part โภชนาการ
อ่า
part อาหาร part อะไรที่แบบพัฒนา
สมอง สมาธินู่นนี่อืม
เอ่อพัฒนาสมองการเจริญเติบโต
มารยาทอย่างงี้
มา แต่ถ้า part เรื่องของพละกำลังการออกกำลังกายการไป
โยนไปให้พ่อส่วนเรื่องสมาธิแล้วก็การแก้ปัญหาในคลาสเขาก็ทำได้ดีนะแม่รู้สึกว่ามีสมาธิพ่อเป็นคนถ่ายวันนั้นขออนุญาตทางคลาสเข้าไปขอถ่ายเป็นไงบ้างลูกดูมีสมาธิเรียน
เออ อ่าฮะ ก็ดูมีสมาธิดีนะคือหนึ่งสองสามอ่ะพีเจอาจจะมีหนึ่งแล้วไปสาม สามแล้วกลับมาสองอะไรอย่างเงี้ยคือววิธีการของของเด็กก็คือเขาอาจจะอยากลองแบบนี้ก็ได้เขาอยากจะกบใหญ่ๆแล้วเขาอาจจะหาตรงนี้ก่อนหรือว่าหาตรงนี้ไม่เจอแล้วค่อยมาหาเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม ซึ่งก็ไม่เป็นไรเลยให้เด็กลองถูกลองผิด
อ่าฮะ
อ่าก็พยายามไม่ได้บอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนแต่ก็คือใจใจความเป็นแม่นะมันจะต้องพยายามเชียร์แต่ว่าจริงๆแล้วคือปล่อยให้เขาลงมือทำอะดีที่สุดอ่าเราได้วิชาการสอนพ่อและแม่เนี่ยมาจากอาจารย์เกลซึ่งวันนี้เดี๋ยวอาจารย์เกลอ่ะจะมากับคุณหมอดาว
อืม อืมอืม ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพอพีเจเจออาจารย์เกลแล้วเนี่ยกับของเล่นที่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเล่นแบบมีเป้าหมายตอนนี้พีเจอ่ะเขาทำได้ดีหรือยังในวัยสองขวบหกเดือนพัฒนาการเขาไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวไปดูกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เจสวัสดีค่ะอ่าวันนี้เรามาเยี่ยมพีเจนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราก็มาติดตามดูตอนนี้กี่ขวบแล้วคะ
ค่ะ อ่าสองขวบหกเดือนค่ะ
อ่าตอนนี้ได้ข่าวว่ากำลังอยากไปโรงเรียน
อยากมาก
อยากมาอยากมีเพื่อนเหรอ อยากมีเพื่อนไหม อยาก
โอ้โห
อยากเล่นของเล่นไหม อยาก อ่าวันนี้มาดูซิกุ๊กไก่มีอะไรบ้าง ว้าว ว้าว วัยนี้อะค่ะ เราจะเตรียมความพร้อมเพื่อไปสู่โรงเรียน นั้นแปลว่าน้องจะต้องหนึ่งนั่งที่ได้
ค่ะ
อ่าสองทำตามคำสั่งคุณครูได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างนี้ต้องเริ่มที่บ้าน มันจะเร็วขึ้น ถ้ารอไปเริ่มที่โรงเรียนเด็กจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว
ค่ะ
เวลาเรียนรู้ทุกวิชามันจะมีขั้นตอน ชีวิตก็จะมีขั้นตอนมากขึ้น
ค่ะ
เก่งมากครับ แล้วก็ฝึกในเรื่องของการแก้ปัญหา ซึ่งจริงๆแล้วการทักษะการแก้ปัญหาเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดเลย
อืม อืม
ของมนุษย์ ใครที่ฉลาดที่สุดเราก็จะดูวิธีการแก้ปัญหาของคนคนนั้นว่าดีที่สุดหรือเปล่า
ค่ะ
มนุษย์ที่ฉลาด มนุษย์ที่เก่งจะต้องแก้ปัญหาได้ดี
อืม
อืม เอาตัวรอดได้
แล้วถ้าสำหรับเด็กวัยนี้เราจะดูได้ไงว่าเขาแก้ปัญหา
ทุกอย่างทุกอย่างก็ต้องให้เขาเจอปัญหา เราต้องไม่บล็อกปัญหาอย่างเงี้ย
อ่า
มันมีปัญหาแล้วก็ต้องสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ เกิดปัญหาเกิดขึ้นมันทำไม่ได้ แล้วเขาจะแก้ยังไง ทำไงให้มันสำเร็จ เห็นไหม ก็เรียนรู้ผ่านการลงมือทำงาน
อืม
นั้นในเด็กวัยนี้เขาเรียนรู้ผ่านการแก้ปัญหาสองอันก็คือหนึ่งกิจวัตรประจำวัน
ค่ะ
ของตัวเขาเอง อันที่สำคัญก็คือของเล่นที่จะเป็นตัวแทนของปัญหาเก่งมากค่ะ
เหินปั้ง
อ่า คุณครูมาให้กำลังใจเลย
<laughs>
อ่า พร้อม
ครูบอกขอเรียนด้วยคนได้ไหมคะ
ได้ค่ะมานั่งด้วย
นั่งนั่งตรงนี้ไหมคะคุณพ่อ
ด้วยคนได้ไหมคะ
กันได้เลยเสียบเลยครับ อ่า
เออเป็นห้องเรียนที่อบอุ่น
<laughs> มีกำลังใจเลย อ่า
ตัวติดเลยลูก
เก่งมาก อ่า โอเค
อันนี้ฟ้าเหรอ
อ่า น้ำเงินก็ได้
น้ำเงินก็ได้
ฟ้าก็ได้ เรียกได้สองอัน สีแดงอยู่แถวไหน สีแดงอยู่แถวไหน
เนี่ย
นี่อยู่แถวนี้ อันเนี้ยมันเป็นตัวแทนของปัญหาทั้งหมดเลย แต่เราจะไม่ให้ปัญหาที่มันยากเกินไปก่อน
ค่ะ
ลา
เอออยู่ไหนนะ
ลา เหินปัง
มา
ตัวนี้หมาอยู่ไหน
เหินปัง
หาที่หน่อย หาที่หน่อย
ว้
เย
เฮ้ย
าว
้ ตัวนี้อะไร
well done เขาเก่งกว่าครั้งแรกเยอะเลยนะคะ
เขาเข้าใจมัน จากเมื่อก่อนเขาไม่เข้าใจมันว่า
อืม
นี่อะไร
มันทำงานยังไง อ่า ใส่เลย ใส่เลย นี่ซ่อม ซวบ
ไม่ใช่
ซวบก่อน ซวบก่อน
มันต้องอย่างนี้
อ่า เดี๋ยวให้ทำ เดี๋ยวให้ทำ อันเนี้ยเหมือนเราเป็นครู แล้วเราบอกเขาว่าวิธีคือแบบนี้
อ่า
เราก็ต้องสู้กับเขาให้เขายอมด้วยวิธีของเราแล้วเราจะไม่ดุ
อ่า
เย้ นี
เอ้ย
เก่งมาก <laughs> เอาอีก ซุบ นี
อ๋อ่ อันนี้อยู่ข้างล่าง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 อันนี้อยู่ข้างบน
อ่า อ่ะ โอเค นับแล้ว สมองซีกขวาเนี่ยทำงานผ่านการวางแผน การคิด การคาดการณ์
อ่า
อ่า แล้วก็การครีเอทีฟ คิดสร้างสรรค์
อ่า
แต่ทีเนี้ย ถ้าเราเอาแต่ความคิดสร้างสรรค์อย่างเดียว การวางแผนมันจะไม่เกิด
อ่า
อ่า ถ้าเราปล่อยให้เล่นอิสระ การวางแผน การคาดการณ์ไม่ได้เกิดนะ
อ่า
แต่การวางแผนคาดการณ์มันเกิดจากของเล่นที่มันมีเป้าหมายแบบนี้
แต่ว่าจริงๆการเล่นแบบอิสระก็จำเป็นแต่การแบบนี้ก็
จำเป็น
พี่สาว
จำเป็น
ใช่ เก่งมาก นี่ ตัวอะไรเนี่ย
พี่ลี่
พี่ลิง เอาตัวต่อไป ตัวต่อไป ชุบ
นั่นแหละ
มาละ
ใครอะ
โอ้
เขากินอะไรอะ
ต้องกินใบไผ่
เขากินใบ ใบยูคาลิปตัส
ข้อดีของการจัดระบบสมองถ้าโตขึ้นมาคือช่วยในเรื่องอะไรบ้าง
โอ้โห การแก้ปัญหา
เพ่ง
อ่า
การเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างบนโลกนี้
ค่ะ
การดำเนินชีวิต การเอาตัวรอด แก้ปัญหาด้วยการใช้สมองซีกซ้ายและซีกขวาอย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลย ได้ไหม เอาไหม เอาไหม เหลือสองอัน เอาไหนก่อน
นี่ก่อน
เอาลองดู การแก้ปัญหามันต้องเรียนรู้ผ่านการลองผิดลองถูก
นี่
ว้าว
ว้า วเฮินปัง
เก่งมาก สาม
จะได้กินกล้วยเยอะมาก
สี่ เยอะมากเลยเหรอ
ใช่
กล้วยยี่ห้ออะไร กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยไข่
กล้วยน้ำว้า
โอ
ถูก
อืม
้
กล้วย
ต้อง
มากเก่งมาก
น้ำว้า
เขาทำงานเราก็จะเงียบ
อ๋อ
เขาคิดอยู่
หน้าที่เราคือมอง นี่เก่งมากได้แล้
เหินปังมาก ให้กำลังใจนะ
ว อันนี้ อันนี้ อันนี้
คุณไฟคุณไฟ
โอ
โอ้ย
โอ
้
โค้
ย
ไฟ
นี่มันสุดยอด
โอ้โหร้องเพลงด้วยโอ
สุดยอ้ดมาก
ไฟ มันมาจาก
ไฟ
มันมาจากบัวลอยแหละ
มันมาจากบัวลอยใช่ไหมอ๋อเป็นโค
แต่ละ
มไฟโอเคได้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 
แต่ละเพลงสะท้อนมาก น้อง น้องไม่บิวกิ้นเหรอลูก
พยายามแล้ว
บัวเลย
ก็เปิดให้ฟังนะใช่ไหม
ปัญหาคือแม่อาจจะร้องไม่เป็นไงน้องเลยไม่ไปด้วย
หนูเปิดไง ว้า
ถ้าเราดูวันนี้จากการประเมินนะ หนึ่งสมาธิดี สองรอคอยคือดีมาก
อืม
จากครั้งแรกที่เรามาเขายังไม่เก็ตเลยว่าต้องให้เขาทำอะไรแล้วเขาไม่ค่อยรอ
อืม อ่า
แต่ตอนนี้คือนั่งแล้วก็รอ
ค่ะ อืม
คือสมองเขาตอนนี้พร้อมเรียนรู้มาก
อือฮึ
จริงๆเจอครูเกลเดือนละครั้งเองนะคะ เราก็เพิ่งมาเจอตอนสองขวบด้วยมั้งใช่ไหมคะ
อ่า แล้วเราลองคิดดูสิ ถ้าเจโพได้ทำสิ่งนี้
ตั้งแต่เล็กๆ
ตั้งแต่เล็กๆ
อ่า
มันจะแจ๋วขนาดไหนนะคะ
อื ม วันนี้ก็ได้ข้อสรุปจากอาจารย์เกลแล้วว่าน้องมี
จระเข้หรือเปล่าจ่ากิ้งก่า
นี่จระเข
สมาธิดีรอคอ้ยดี
ใช่
นะคะ มีสมาธิในการพร้อมจะไปโรงเรียนละ
ช้าง พี่เกลให้ดู
ซึ่งแม่มีเคล็ดลับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเคล็ดลับของแม่จะเป็นอะไร
เจปรับมือได
แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่าเดี๋ยวจะมีของของคนเล็ก
้
ซึ่งอายุห่างกันว่าครูเกลเนี่ย
โด
จะดูพัฒนาการน้องยังไงนะคะ ตอนนี้คนเล็กก็คือหกเดือนนิดๆแล้ว ยังไม่ไม่เจ็ดเดือนเต็ม ก็มาดูกันว่าพัฒนาการตามวัยไหม หรือว่ามีอะไรจะต้องแบบพัฒนาเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ
นั่งเองได้ยาว
ยาวค่ะ
ยาวกล้ามเนื้อแข็งปุ๊บเห็นบอกว่าตอนนี้ตั้งคานแล้วแต่ว่ายังไปข้างหน้าไม่ได้
เก่ง ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะความหงายพลิกคล่องไหมคะ
คล่องมากค่ะ
คล่องมากโอ้รักน้อง
เออ หอมเนาะ
ลุกขึ้นนั่งอะไรเงี้ยคล่องหมดแล้วค่ะ
อ่าทีนี้ปัญหาจะเกิดแล้วแหละพอเขานั่งได้เองปุ๊บใช่ไหมคะ พอเขาไปไหนไม่ได้เขาก็จะนั่งนั่งนั่ง
อ๋อใช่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 
ก็จะไม่ยอมคานก็จะติดอยู่ว่าไม่สามารถเอาตัวเองไปข้างหน้าได้นะคะทีนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ต้องลุกนั่งลุกนั่งแล้วก็พุ่งกระโจนใช่เลยค่ะ
อ่าแล้วก็ใช้วิธีขยับขยับไปเรื่อยๆ
อ่าใช่ครับ
อ่ามันก็จะไม่คาน
อ่า
ถามว่าแล้วการคานจำเป็นไหม คือการคานจะทำให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ทั้งหมด core muscle ทั้งหมดแข็งแรงมากไปเลยไปเลย
เพราะตอนแรกหนูก็พยายามทำเหมือนครูเกลแต่ว่าหนูอาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดสักอย่างหนึ่ง
โอเคพร้อมไป
อ๋อ
แล้วเขาก็ใจร้อนไง อ่า เราคุพี่ใช้เข่าของพี่อะคุม
อ๋อต้องใช้
คุมเข่า
คุม
เข่า
เขาเนี่ย
ขัง
บีบไว้ใช่ไหมครับ
เนี่ย
ข้างๆอ๋อ
คุมไว้หนึ่งช่วงแขนพี่
อ๋อเพราะว่าหนูไปอยู่คลาสเดิมคือจับแค่นี้แล้วเขาก็ไม่ไป
อ่า ใช่ อันเนี้ย แล้วเราก็ดัน
อ๋อ
เนี่ย กดเข่าเขา ดันให้มันไปข้างหน้า ชึบ อ่า ตอนนี้พี่จะลองหน้าอกเขาเพื่อให้เขายกตัว ปึ๊บ อ่า เก่งมาก ไปเลย เห็นไหม เข่าข้างเนี้ย ข้างซ้ายไป ไปคล่องมากเลย ข้างขวายังต้องช่วย
อ๋อ
อ่า สิบห้านาที <chuckles> เหมือนทำ weight training เลย ปึ๊บ อย่างนี้
แล้วเหมือนเขาก็จะจำวิธีการป่ะคะ แล้วเขาก็จะเข้าใจมัน
ใช่ เขาสมองเขาจะจำได้ แต่มันต้องใช้เวลา สิบห้า นาที สมองถึงจะจำได้
จริงๆแล้วพัฒนาการมันต้องคลานก่อนนั่งหรือนั่งก่อนคลานนะคะ
นั่งก่อน
อ๋อ ถูกแล้ว
เซลล์ประสาทมันมีเยอะมากเลย แล้วเราปล่อยเขาไปอะ เซลล์ประสาทมันจะอยู่ตรงที่เดิมอะ
อ๋อ
แต่เราต้องการให้มันทำงาน เพราะจริงๆแล้วเด็กเขาพร้อมเรียนรู้มาก แต่เราแค่ไม่รู้ เราก็เลยไม่ได้จัดการอะไรกับการเรียนรู้ของเขา
อ๋อ
อย่างเนี้ย
อ๋อ
พวกเนี้ยมันได้ทั้งนิ้ว การมอง แล้วก็สี
อันนี้เขามองพีเจเล่นใหญ่เลย
ใช่
อ้าววันนี้นะคะ อาอาจารย์เกลเอ่ยชมเรื่องความมีสมาธิของพีเจความตั้งใจความเป็นเด็กที่รอจดจ่อที่แม่บอกแม่มีเคล็ดลับแม่ก็อยากจะบอกว่านี่เลยโปรมัมนะคะ ดี เอช เอ Pro Bio ไนน์ กับตัวนี้นะคะ Multi Immu ยี่สิบสี่ นะคะสองตัวนี้เป็นสองตัวที่ให้ พี เจ เนี่ยทานเป็นประจำนะคะตอนมื้อเช้าจุ๋ยจะชอบให้กินตอนมื้อเช้าพร้อมกับโยเกิร์ตหรืออาหารเช้านะคะหรือบางครั้งตอนนี้คือเขาเคี้ยวทุกอย่างเขาเก่งและอาจจะแบบฉีกซองแล้วก็สามารถใส่ปากได้เลยค่อยๆเทใส่ปากซึ่งเขาก็ชอบมากๆเลยนะคะ พี เจ นะคะก็จะกินทั้งสองสีเลยสองสูตรเลยนะคะเรามาเริ่มที่ ดี เอช เอ Pro Myo ไนน์ กันก่อนนะคะไม่ทำให้ พี เจ นะคะเป็นเด็กที่ติดจอเลยเพราะจุ๋ยก็งดจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าเวลามีการเรียนรู้เนี่ยเขาจะมีสมาธิที่ดีเรียนรู้ได้ดีนะคะแล้วก็แถมหลับได้ดีด้วยนะคะจดจ่อกับสิ่งที่ตัวเองสนใจได้ดีมากๆเลยนะคะและอีกตัวหนึ่งนะคะนั่นคือ Multi Immu ยี่สิบสี่ นะคะตัวนี้สีเขียวนะทุกคนตัวนี้จะช่วยเรียกว่าเป็นตัวช่วยเรื่องเสริมภูมิคุ้มกันนะคะบางทีแบบสมมติว่าป่วยมีน้ำมูกเนี่ยคืนเดียวสองคืนก็กลับมากับกระปรี้กระเป๋าเหมือนเดิมอยู่แล้วนะคะซึ่งก็จะช่วยนะคะเสริมภูมิแบบครบวงจรโดยเฉพาะเรื่องของการหายหวัดเร็วนะคะเรื่องระบบทางเดินหายใจแล้วก็จะมีสารตัวหนึ่งนะคะชื่อว่า เอช เอ็ม โอ นะคะเป็นสารอาหารที่เหมือนนมแม่เลยนะคะก็เป็นการเสริมภูมิใกล้เคียงกับเด็กที่กินนมแม่ด้วยค่ะก็ชอบโปรมัมอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่ามีงานวิจัยรองรับนะคะแบบจริงจังเลยนะโดยทีมนะคะจากคณะเภสัชจุฬาเลยค่ะก็เลยทำให้จุ๋ยมั่นใจนะคะคือนอกจากอาหารเสริมเหล่านี้จุ๋ยก็ยังให้โภชนาการที่มันครบถ้วนกินอาหารในครบห้าหมู่อะไรอยู่แล้วด้วยนะคะคือเราก็ต้องดูแลลูกแบบรอบด้านค่ะสิ่งที่พีเจได้ในในระหว่างเรียนเนี่ยมันจริงๆมันมันก็มาจากการที่เราสอน หรือการที่เราพาเขาไปเจอปัญหาการที่เราพาไปเจอเอ่ออาจารย์เกลพาไปเจอครูนัทพาไป playgroup พาไปหลายๆที่ที่เราไปอย่างเงี้ยจุ๋ยคิดว่า
อือฮึ
มันมันก็มาประกอบกันเป็นเด็กคนหนึ่งด้วยนั่นแหละ แล้วก็มาประกอบกับเรื่องของการนอนดี
อืม
มีโภชนาการที่ดี แล้วก็เคล็ดลับที่จุ๋ยบอกนะคะ เพราะว่า สอง ตัวนี้จะเป็น สอง ตัวที่จะช่วยในเรื่องของทำให้เขาเนี่ยเอ่อเป็นเด็กที่เอ่อพร้อมที่จะเรียนรู้เสมอนะคะแล้วก็มีเรื่องของโปรไบโอติกนะคะที่คิดค้นสูตรมาโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น multi immune นะคะ ยี่สิบสี่ ถ้าสมมุติว่าการที่น้อง พี เจ เนี่ยไม่ค่อยป่วยเนี่ยมันจะดีมาก คือมันจะไม่ขัดขวางการเรียนรู้ของเขา ไม่ขัดขวางพัฒนาการของเขา คือ พี เจ เป็นเด็กที่ป่วยน้อยมาก ไม่ค่อยป่วย หรือถ้าแบบมีอาการก็จะหายได้ภายในเวลารวดเร็วนะคะถือว่ามันก็มันก็เกี่ยวกับการเลี้ยงดูหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนโภชนาการที่ดี และการเลี้ยงดูของเรา การรักษาสุขลักษณะทุกอย่างมันเกี่ยวพันกันหมด
ตรงนี้นี่คือ พี เจ คือยังไม่ได้เข้าเรียนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ full full time นะ
จริงๆจัง ๆ นะ
อันนี้คือแค่พาไปลอง พาไปเริ่มในหลากหลาย สิ่งที่ค้นพบก็คือลูกเราพร้อมมาก
อาจจะผิดแผนแม่นิดนึงแม่อยากให้เขาสามขวบกว่าๆแล้วจะไปส่งไปโรงเรียน แต่พอดูว่าเขามีความพร้อมแล้วอะเราก็รู้สึกว่า
อ่าฮะ
เอ้ยเราก็ให้ให้ให้การศึกษากับเขาได้ โดยผ่านการเล่นนั่นแหละ จริงๆเราเลือกโรงเรีย่นที่มันเป็น
ใช
play based ด้วยแล้วก็ยังมีตัวช่วยของจุ๋ยนะคะ
อือหือ
เป็นโปรมัมนะคะ อันนี้คือเอาของจริงมาเลยนะ ว่าน้องกินแล้วก็เหลือเนี่ยแค่เนี้ยเนี่ยเหลือแค่เนี้ยก็เอามาบอกแม่ๆกันนะคะแม่ๆท่านไหนสนใจก็ลองไปดูข้อมูลกันได้เลยค่ะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราต้องไปไลฟ์กันต่อ
ไปไหนอะ
ทำงานพ่อไม่หยุดไม่หย่อน
คนจะรวยไง คนจะรวย
โอ้สาธุพ่อค่ะ
อ่าคนจะรวย คนจะรวยก็เดี๋ยว อี พี ต่อๆไปนะครับ เราก็จะได้เห็นจูจูกับเจเจ ตอนนี้จูจูเขาก็เริ่มแบบนั่งได้ เริ่มแกนกลางลำตัวแข็งแรง แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่เขาควรที่จะได้ออกไปเจอโลกข้างนอกบ้าง
อ่าเอามาตามดูกันนะคะ ฝากครอบครัวเราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ค่ะ